สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> นี่พาพี่น้องไปหากิน <laughs> สิพาไปหาน้องไปหาหน่อไม้ หาซับหน่อไม้มาไว้ทะแกง สู่พี่สู่น้องกินเนาะค่ะ ทางเขาป่ากันค่ะ <laughs> พี่น้องกออยู่เทิงผลมีกอหนึ่งกอ หน่อไม้ กอไผ่ พาพี่น้องไปหาซับหน่อไม้นำกันมาไว้ทะแกงกินเนาะค่ะ หน่อบักใหญ่เลย โอ้ยหมากระเฮา ป๊าพี่น้องหน่อเดียวแกงได้เป็นหม้อ ขึ้นยาวเหรอ พี่น้องเนี่ย หน่อบักใหญ่เลยค่ะ <laughs> ขึ้นยาวแล้ว เดี๋ยวไปทางผลมีอีกหน่อหนึ่งพี่น้องขึ้นยาวแต่ก็แกงได้อยู่ค่ะ มาพี่น้องมาซับหน่อไม้นำกันไปแกงค่ะ สวัสดีค่ะมาพี่น้องมาซับหน่อไม้นำกัน หน่อบักใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย หน่อใหญ่ค่ะ แกงอิ่ม เนี่ยหน่อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย หน่อบักใหญ่เลยพี่น้องหน่อเดียวก็อิ่มแล้วไปพี่น้องกลับบ้าน เอาไปฝานนะพี่น้อง เอาไปแกงค่ะ พาพี่น้องไปกินแกงแล้วไหมค่ะบัดที่นี่ เอาไปฝานเอาไปต้มให้มันจืดก่อนเนาะค่ะเราสิแกงสู่พี่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะ อย่างปลาต้องระวัง <laughs> ย่านเหยียบน้ำ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อ จังมากินใน มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเด้อสิแกงเปอะ แกงเปอะแกงแบบอีสานบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ลมหนาวมาแล้วพี่น้องลมหนาวค่ะลมแห้งหนาวอากาศเย็นแล้วค่ะเมื่อคืนนี้โอ้เย็น หนาว <laughs> นะคะพี่น้องหน่อไม้ก็ต้มเรียบร้อยค่ะต้มให้มันจืดเรียบร้อยแล้ว อันนี้สิพาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้พี่น้องน้ำยานาง ใส่ข้าวเบียร์มันเหนียวๆเนาะค่ะ กรองเอาก็เนาะค่ะทำว่าค่อยแหลกปานใด ใส่บักพริกนะคะ เป็นหน่อไม้ลงไปเลยค่ะแกงแบบลาวๆบานๆเท่าเนาะพี่น้องนะ มีอะไรก็ใส่อันนั้นลงไปเลย หม้อบักใหญ่เลยค่ะ ใส่บักบวบเนาะค่ะ พี่น้องเสร็จแล้วบัดนี้ก็เอาไปตั้งไฟเลยค่ะ พอมันเดือดจังปรุงเครื่องเนาะค่ะ เดือดแล้วพี่น้องใส่ตะไคร้ลงไปอีกแล้วค่ะเพิ่มความหอม โอ้ยเหนียวข้นมันจะแซ่บคักเลยพี่น้อง น้ำปลาแดกพี่น้องน้ำปลาแดก ปลาแดกนัวนัว ใส่ผงนัว ใส่รสดีค่ะ น้ำปลานิดหน่อย นัวแล้ว ใส่ผักขาพี่น้องใส่ผักขาผักอีตัว ลงไปเลยค่ะ อ๋อ แซ่บคักแซ่บคักมาเด้อมาเด้อค่ะวันนี้สุกแล้ว พี่น้องสุกแล้วค่ะ แกงเปอะหน่อไม้พี่น้องแกงแบบบานๆมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันควันหุยๆเลย หอมหอมมาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อสุกแล้วสุกแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อค่ะวันที่นี่สวัสดีอีกรอบ มากินข้าวน้ำกันแกงหน่อไม้พี่น้องแกงเปอะ แกงแบบบานๆใส่บักบวบพี่น้อง แซ่บแซ่บเหนียวข้นมากเลยค่ะ หน่อไม้สดพี่น้อง อันนี้ก็ปิ้งเป็ดปิ้งปีกเป็ดย่าง ยำบะแหลกพี่น้องมันเหนียว <laughs> ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้องลมหนาวคือเก่าลมแห้งคือเก่าค่ะ
ลมหนาว มาสดน้ำกันพี่น้อง
หนาวค่ะ มาสดร้อนๆน้ำกันค่ะอากาศหนาวๆสิสดร้อนๆ ลมคักหนาวเย็นมาสดร้อนๆน้ำกัน โอ้แซ่บหวาน
ปีกเป็ดพี่น้อง
หวานนัวแซ่บพี่น้อง ต้มใส่น้ำตาล <laughs> ตอนต้มหน่อไม้ใส่น้ำตาลพร้อมมันหวานหวานแซ่บๆ <laughs> หน่อไม้ ใส่บวบๆเข้าไปอีกให้หวาน มาเด้อพี่น้องมาเด้อ หน่อไม้กรอบดีคักเลยเหนียวบ่มัน
เหนียว
กินไม่ได้กับเหนียว
นั่น
นี่กันนะ เนาะหมุนบ่แล้ว
โอ้ลมแรง
ลมแห้งขออภัยด้วยพี่น้อง
ตอนนี้เสียงลมมั้งฟูฟูฟู
ไม่มองสิไปไม่มองสิตั้งลมแห้ง ยังไงพี่น้องเขาทำยังไง
อืม
เอาบอกพริกกันนะนี่ เหนียวข้นดีค่ะเลยค่ะ แซ่บนัว กินยำได้ก็แซ่บพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ หน่อไม้สดมันแซ่บนะพี่น้องมันหวาน
อืม
ลมแห้งค่ะ
เสียงตอนนี้ลม
เผ็ดบักพริก กินหน่อไม้กัดบักพริกโอ้ยเผ็ดคัก แซ่บแซ่บแซ่บ จะน้อยพาพี่น้องลงทุ่งนาไปเกี่ยวข้าวค่ะ ข้าวสิได้เกี่ยวแล้ว ข้าวเหลืองแล้ว
เหนียว เหนียวเลยครับ
โอ้จับมันหู ใส่บักพริกมากกับบ่กล้ากัดพี่น้องมันเผ็ด <laughs> ใส่ผักหวานบานพี่น้องมากๆผักหวานตอนใส่บ่ได้ทายเนาะ
เหนียวดี แต่ก็อร่อย
สดคำใหญ่ๆค่ะ ใส่มือหลวด พี่น้องมามา สดคำใหญ่ๆ โอ้ย <laughs> ย่อย ใส่ซอนกับบ่หมุมมือคือเก่านะคะ
หมากหวาน เหมือนมะยมเลยเนาะ กินนะพี่น้อง
ดีคักขุ่นดีคัก
เผ็ด พริกฟัน
ว่าจะบอกผิด น้องเหมือนเราค่ะอิ่มแล้วแซ่บแซ่บ <laughs> ลมกับแฮมฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเลิฟๆพี่น้อง
บายพี่น้อง